สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ป๊ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ก็ออกมา มอบห่วงให้ขบวนรถครับ เป็นขบวนที่172ต้นทาง สุไหงโกลก ปลายทาง สถานีกลาง กรุงเทพ อภิวัฒน์ ป๊าป๊าก็ออกมา รับห่วงนะครับแล้วก็ส่งห่วงให้ขบวนรถ นะครับก็ตี 3แล้วครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง ป๊ะป๊าพยอมมาแล้วครับ ขบวนรถกำลังผ่านนะครับ
ม่วง172 34ครับ
172 34ม่วงรับทราบครับ
ก็ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวนที่172สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วครับ ออกมารับขบวนรถ มอบห่วง แล้วก็รับห่วงนะครับ ได้ลูกตาเบอร์24 ตี 3แล้วครับ สี่ใครเข้ามา ก็อย่าลืม ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป๊าป๊าพยอมมาแล้วด้วย ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับด้วยบรรยากาศที่สถานี สวัสดีครับสวัสดีครับ